안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกันและสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กับการถูกเลือกนะครับถูกโหวตให้เป็นศิลปิน K-pop Artist ที่ปังที่สุดที่เป็น The Best Artist ที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จากผู้บริหาร Big Four นะครับ สี่ ค่ายใหญ่ของเกาหลีใต้ โดยทางคณะผู้นำอุตสาหกรรมนะครับมากถึง สามสิบสี่ คน รวมทั้งผู้บริหารที่อยู่ในระดับสูงเลยของบริษัทรายใหญ่นะครับเกี่ยวกับการผลิตศิลปินไอดอล K-pop ได้เสนอชื่อศิลปินที่เป็น The Best ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านการตรวจสอบนะครับจัดขึ้นโดย News One จากการโหวตนะครับของคนที่มีส่วนร่วมใน สี่ ค่ายใหญ่นี้ เขาก็ได้คัดเลือกมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ปังที่สุดศิลปินที่ปังที่สุด และศิลปินวงนั้นก็คือ aespa ซึ่งได้รับคะแนนโหวตสูงถึง สิบสอง คะแนนนะครับจากทั้งหมด สามสิบสี่ คะแนนด้วยกัน โดยค่าย Big Four เนี่ยก็จะมี เอส เอ็ม Entertainment เจ วาย พี Entertainment วาย จี Entertainment แล้วก็ Hybe Labels aespa คว้าอันดับหนึ่งไปครองด้วยคะแนนโหวตสูงสุดเป็นศิลปินยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นที่รู้จักมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีผลงานที่โดดเด่น มีวงเป็นเป็นวงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเล่าเรื่องได้น่าสนใจ ดึงดูดแฟนคลับด้วยเพลงฮิต ในปีนี้เนี่ยก็มี สาม เพลงฮิตด้วยกันเลยนะครับ Supernova Armageddon แล้วก็ Whiplash เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าสมมงสมศักดิ์ศรีแฟนๆบอกไม่ค้านสายตาเลยถ้าหากว่าจะเป็น aespa ในปีนี้ซึ่งทำผลงานได้ดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกอย่าง Armageddon และ สอง เพลง Supernova Armageddon ต่อยอดด้วย Whiplash ที่ส่งท้ายปีแบบปังๆจึ้งๆของ aespa ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ สมมงสมศักดิ์ศรีตัวแม่ตัวมัมไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กัน สวัสดีครับ อันยอง